สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับกูคนเดิมแล้วก็หน้าเดิมๆนะ <laughs> หน้าเดิมๆกับเกมเดิมๆไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ แต่เหมือนเดิมกูก็ไม่ได้ใช้อะแหละ <laughs> ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ใช้ทุกคลิปเลยเฮียกูเปิดมาไม่เคยมีอะไรที่กูใช้สักอันนะ <laughs> นะแบงก์ก็ยังสภาพเดิม <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะ คือที่ผมอัดคลิปไปเนี่ย ลงมาใน YouTube เนี่ย ตาเดียวนะ คลิปเดียว ก็คือตาเดียวของวันนั้นจริงๆนะ ไม่มีเล่นทีหลังไม่มีนะ คือตาเดียวก็คลิปเดียวเลย คือแบบ คิดดูดิว่าเวลามันแทบไม่มีแล้วทุกวันนี้ก็คือ ผมกลับมาก็ไม่ก็มืดแล้วอะให้คิดดูดิ ก็ต้องทนนะครับ เพราะว่า อีกแค่ประมาณ2 เดือนเนาะ อีก2 เดือนก็จะฝึกงานเสร็จแล้ว ก็ทีเนี้ยปิดเทอม ช่วงปิดเทอมผมก็ต้องไปธุระอีกต่างจังหวัดอีก ก็โอ้ย แม่งกูจะมีเวลาให้กูทำแบบเต็มๆไหมเนี่ยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เผื่อมีเวลาว่างผมก็ลงเนี้ยแหละนะครับ ก็อย่าเพิ่ง หายกันไปไหน อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ <laughs> ก็พูดเยอะเกินไปแล้วนะครับ ก็ไปครับผมไม่ต้องวอร์ม
A few moments later.
We don't have Sova. They have Cypher.
เอาไป เอาไปแล้ว
<laughs> Oh.
เยอะกู
I already be main.
มาเห่ามาเห่า มาเห่ามาเห่ามาเห่า มิดดอตีมิดดอ
They have two sen.
โอ้ยเย็นแม่เลี้ยงหมาพันอะไรเนี่ย
Super B.
เฮ้ยเชี่ยหมาเห่าไอ้พันเลยอ่ะน่าจะเชฟเพิกนะครับ
Super market. Sova ding 78 on.
Spike down mid.
Right, right.
Cypher shot.
I'll take it.
Okay, go, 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 go.
Up you go. Someone's there.
Yeah, one of it.
Two smoke.
This is about a bit. I think only one A. I think.
2B, 2B, 2B. One market.
So one around. 2A, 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 1B, only 1B, I think.
One enemy remaining.
Last guy.
โอ้โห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 
Market.
Have flash.
Let me please. Oh.
My gosh, oh, three, two more. Over.
อ้าว
Oi.
มึง
One market. Low, low, low. Cypher 1 HP.
กูไม่อยู่กลางส้นตีนแล้วอ่ะเพื่อน
Last player standing. 30 seconds left.
เมื่อกี้กูโลกเลยเฮียกูแบบไม่รู้จะยิงตัวไหนอะนี่หรอ
Killjoy
Where will we live first? Careful jet.
Kill the camera.
Two side.
You can plant spike.
โอ้โห
Oh,
เฮียอะไรวะ
on.
เลยหน้าเราออกไปตายเฮียเออเอาดิมาให้ฮะเออเอาดิเออเฮ้อ
Nice.
Let's go.
ในหน้ากูมันยืนเบื่อแล้วออกไปตายเฮียเอ้ยมึงฮะ
Nice, quick, quick. Come, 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 bro. I think either on market or city. Okay.
ต่อ
Nice. One city. You got.
One enemy remaining.
City last.
City last.
โอ้
Nice.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวอดวอดบอมมาบอมมาเอาบอมมาให้กูสิเฮ้ยบอม
Someone requests Clove and Gecko got money.
เฮ้ยเออโอ้โหแม่ง
Okay, sure.
ฮะ
Sir?
Three dead.
ลืมไอ้เหี้ย
One more heaven.
One enemy remaining.
สวย
Last unknown.
Maybe spawn, maybe spawn.
Heaven.
Nothing here. Heaven.
Nothing here, heaven.
Heaven.
70.
อย่าอย่าโอเคโอเคโอเค
Nice.
So he's the one been using Ares, not Sova.
Bro, this guy playing savage.
I don't know.
One side.
Two side, two side.
Going.
โอ้ไม่
Oh, two side, one stay and one side. One stay, one side, and one market.
อะไรเนี่ยอ๋อ
Two here.
Nice three, nice three.
Go back BA, guys. Okay.
Wait, 1 minute.
One pushing mid.
Catwalk.
โอ้โห
65 KC.
Spike down B.
Nice.
I got cam, I got cam.
My camera is destroyed.
Okay. Nice save.
เย็ดแม่คมชาติไอ้เหี้ยแม่งเอาให้ไง ป๊อง <laughs> ก็วันนี้อาจจะแบบรู้สึกว่า ผมเอื่อยๆซึนๆเพราะว่าไม่ใช่หรอกแม่ง ฝนมันตกอ่ะวันนี้แล้วมันเพลียๆไงนึกออกปะอากาศมันเพลียๆมันง่วง <laughs> เอ้ย
Yeah.
ไอสัตว์
Whoa. I'm still alive. Oh my gosh.
One tree.
You have blind?
Take wine.
You have blind?
เย็ดแม่เพื่อนกูตาย
One side.
ไซเฟอร์อยู่นี่วะ
Wait for Cypher.
<laughs> Not again, not again. Don't
Shit.
30
get go.
Yeah, nah.
seconds left.
Huh?
ฮะ
They are weird.
Go and watch man.
Let's see.
No, go and watch man.
10 seconds left.
One side. NT.
Huh?
เว้ย เวลาไม่มี
Huh? Say, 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 say.
เวลาไม่
Last round before the switch.
ไม่มีกูเปิดหัวให้อย่างคมไอ้เหี้ยนี่วิงแมนแม่งตาย
Whoa.
Last player standing.
โอ้
Spike planted.
Shit.
<laughs> shit shit
My bad, Cypher. My bad.
Ray was saturated and he didn't got my trap. My bird
มา
Yeah, I don't.
trap.
Yeah.
<laughs> อะไรวะ
Fuck! The last scan!
โอ้ ใจเย็นดิ
One minute.
ใครเขาเดือด อ่ะ
I told you two mid,
My
1 3 1 3.
bro.
bad, my bad. I didn't hear that. I'm busy.
Last player standing.
<laughs> ขำเหี้ยอะไรวะ ใครขำเหี้ยอ๋อ
Oh, not sure.
สวย
Here, here, we got.
ป่าเรากูโดดเล่นแล้วโอ๊ยตบ โอ๊ย
I'm still looking at mid top.
<laughs>
Watching me talk.
Why pushing?
Three, three.
One enemy remaining.
Nice shot, nice shot, nice shot.
More.
แอบซอยแล้วนี่
Top man, top man. Oh, this one, this one, this one.
Spawn, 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 spawn. I heard him.
One. On B.
ว้า ไงรีบไงโดนตีกูให้ไอสัตว์เมื่อกี้รีบเย็ดแม่ เอากูตายเนี่ย
You smoke B mid.
บอม
Two B mid.
Sure.
Spike down B. One enemy remaining.
Oh my god.
โอ้โห
Let's go.
You guys.
Thank you for the game.
Defenders win.
<laughs> มันไม่เห็นกูได้ยังไงก็ไม่รู้นะเมื่อกี้กูก็โอเค ถือว่าได้คุ้มอยู่นะครับเสี่ยงโดนก็คุ้มอยู่ <laughs> เหี้ยกูรั่วเลยอะไรก็ไม่รู้ น่ะอีกสี่กูจะได้สองแล้วเฮีย สี่ <laughs> นะคงจะประมาณนี้นะครับก็ ผ่านไปอีกหนึ่งเกมนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากเลยที่ รับชมกันจนจบนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแต่ที่สำคัญ อย่าลืมกดซับกด Like ให้ด้วยเข้าใจไหมเข้าใจไหม <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะก็ขอบคุณมากครับ